ดีจ้าพี่น้องปองปายเบิดสู่ผู้สู่คนจ้าพี่น้องจ้า กับสวัสดีทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เขามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ป่นปลานิลจ้าพี่น้องเนี่ย เห็นสองอื่นเพิ่นกินแล้วก็อยากคืออยากจ้าพี่น้องจ้าบ่ได้กินดนแน่เนาะ นี่จ้าป่นปลานิลจ้าพี่น้องจ้า ใส่น้ำตรงลงนิดนึงเด้อจ้าพี่น้องจ้า พอคำ พอคำเขาคุยเนาะจ้าพี่น้อง โอ้เสียงรถน้องพอด <laughs> ผักกับผักแก้มเฮาก็สิมีบักเขือจ้ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าบักเขือหยังก็ บักเขือบักเขือหำดิ่งพี่น้อง เนาะแม่นเนาะบักเขือหำดิ่งเนาะ แม่นแต่ว่า นี่ นี่ผักสดเฮาก็สิมี อัน คือเอิ้นผักกาดหยังพี่น้อง ผักผักกาดยอบ่หรือผักกาดอิหยังล่ะจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้า ต้นหอมนี่ซอยใส่อ่าต้นหอมนี่ซอยใส่ป่นบ่เบิดเลยจ้ะพี่น้องก็เลยมาวางไว้ซื่อๆเนาะเอาไว้กินกับก็ได้เนาะต้นหอมเนาะ จะว่าสอกหาหยังสอกหายอดกฐินให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ยอดกฐินนี่ยอดกฐิน กินกับป่นปลางามๆเลยจ้ะอันนี้คือยอดกฐินเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ยอดกฐินเนาะ ผักลวกมาเบิ่งผักลวกเฮา นี่ผักลวกเฮาก็สิ อัน ผักกะหล่ำลวกจ้ะพี่น้องจ้ะผักกะหล่ำลวกแล้วก็สิมีผักขม อันนี้ผักขมเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมียอดอัน ยอดอันนั้นนะยอดยอดผักอีหุ่มแล้วก็ยอดผักยุ่นห่างแล้วก็ยอดผักตำลึงจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วก็สิมียอดอัน อันอันนี้ <laughs> ผักอิหยังวะผักสไลด์วะจ้ะ ผักสไลด์หรือว่าผักอัน ยอดบักมะละนะจ้ะพี่น้องโอ้ยคิดอยากกินซะ <laughs> ลวกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะคิดอยากกินนี่จ้ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียวของเรานี่ข้าวเหนียวเรา เนี่ยกินสองคนกับ บ่เบิดแล้วกินกับน้องชายเนาะพ่อน้องพอดกินข้าวจ้าจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเลยจ้ะมาแซ่บๆนำกันป่นปลานิลแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะ มาแซ่บๆน้ำอ่อนเลยจ้ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเลยจ้ะพี่น้องที่เขามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่าเนาะที่เขามาให้เป็นกำลังใจเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย